ถ้าทุกคนมีโอกาสได้เลือก อยากเลือกบ้านแบบไหนกันคะ ถ้ายังคิดไม่ออกมาดูโครงการนี้กันค่ะ ที่ชีวารมย์นครอินทร์เป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่ แต่เงียบสงบมากๆ เข้ามาภายในโครงการจะเจอถนนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ และที่เห็นตรงนี้คือคลับเฮาส์ที่ร่มรื่นมากๆ การเลือกบ้านคลับเฮาส์ก็สำคัญนะคะ เพราะเราต้องมาใช้ตลอด และที่นี่จะมีห้องรับรองกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ และยังมีสระว่ายน้ำกว้างๆน่าเล่นแบบนี้ พร้อมยังมีสระเด็กให้อีกด้วย พร้อมยังมีฟิตเนสที่ชั้นบน เครื่องเล่นครบครันเลยค่ะ ทั้ง cardio weight training มีครบเลย แล้วถ้าชอบสวนล่ะ ที่นี่ก็มีสวนขนาดใหญ่ให้มาพักผ่อน น้องหนูก็มีสนามเด็กเล่นให้อีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรอตรงนี้ได้เลย ร่มรื่นแบบนี้แต่ตัวโครงการอยู่ใกล้เมือง ติดถนนนครอินทร์เลยค่ะ เดินทางไปทำงานก็สะดวก มาจากวงเวียนพระรามห้าอยู่เทิร์นแล้วเจอเลยค่ะ เห็นไหมคะ บ้านสวยน่าอยู่ก็ต้องดูที่ส่วนกลางด้วย ถ้าเลือกได้ทุกคนอยากอยู่ที่นี่กันไหมคะ ที่ชีวารมย์นครอินทร์จากชีวาไทยค่ะ